สวสดบทธรรมาจักรกับปวัตนสูตรจบที่ส3งรอยสมสิบด้านอนุตตรงังสัมโพทิสัมปวชิตวาระตาตโตะประมังยังอาเทสสีธรรมจักรกันอนุตตรังธรรมเทว,วาปวันเตนโตโลเกตปติวะติยังญาตหาคาตโพอันตาปฏิปติจม,มัฌิมา สตว์สวาริยาสัจสุวิสุทธังญานัสสนังเทสิตังธรรมกาเชนะสัมมาสัมโพธิกิตตา,านังอาเมนะวิสุทธังสุตังธรรมจกักกะปวัตตา,านังเวยกากรณาปะเทนะสังฮีตันตัมปนามาะเส tang e kang samu yang pakuwa para nasi yang wihara disipatane mikataye datako pakuwa panjawakie hikuwa hamante sitwe me pituwe antapa patite nanase itapayo jayang kame suka masuka lika anuyoko iinokamo kodusunikona liyo nasasan hito yo jayang atakulamata anuyoko lukuanariyo มานฐาสันหิโตเอเตเตทิกเขเวอุโภอันเตอนุปธามมาชิมาปฏิปทาตถาตเทนาบิสัมพุทธาจักขุกรณียานักรณนิยุสมายาปิญญาญาสัมโพรายานิพานายาสังวรตติกตมาจสาพิเขเวมาชิมาปฏิปทาตถาตเทนาบิสัมพุทธาจักขุกรณียานักรณนิยุสมายาปิญญาญาสัมโพรายานิพานายาสังวรตติยะเม ว่าอริโยะตังทิโกมัะโคสยะทีตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายมุสัมมาสติสัมมาสมาธิสยังโคสาภิกเวมะชิมาปฏิปทาตระตะเตนะยุสัมปุตตาจักรุวะรนิยานะการนิยุปสมัยอปินญญาสัมโวไายานิพานายนสังวตติดังโคเป็นภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิตุกาชาลาปิตุกขาเมรณะปิตุกขา เย่ไปย่อกอดกอดเย่ฮิวิไปย่อกอดกอดยังพิจารณาเลือกติดตามพี่ตุ๊กังตอนคิดเดินอันจับปาราณกันถ้าทุกข์ใจดังกบันนักพิทูเวทุกข์กับสมุดเยี่ยอริยาสัจจัญญายังตระหนักรู้ปวิกานันติราษกาตตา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 ปินันทีใจดีทางกรรมเป็นหาปวัตันหาปวัตันหา ดังโคมันบีเวทุกขานิโรธโออริยสัจจังโยตัสสะเยวะตะหัยยะเสสะวิยะนิโรธโอจักโอปะริเนสโคมตีนะรโยดังโคมันบีเวทุกขานิโรธตถาไินิปะิปปทาอริยสัจจญาเยเมวะอริโยอะตังยิวมะโคสัยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชิวสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ ทังทุกครั้งอริยสัจจ์ทิมีพิเกเวบุพเพอนั้นุสุเตสุทัมเมสุจักภูมปาริยานังปาริปัญญาปุรปาริวิชาปุรปาริอาโลโกปุรปาริตังโคมณีทางทุกครั้งอริยสัจจังปริญญายันติเมีพิเกเวบุพเพอนั้นุสุเตสุทัมเมสุจักภูมปาริยานังปาริปัญญาปุรปาริวิชาปุรปาริอาโลโกปุรปาริตังโคมณีทางทุกครั้งอริยสัจจังปริญญาันติเมีพิเกเว บุเพนะ้นอุเตสุธรมเสสุจักุมายานังอปาทิปัญญาปาิวิชาอุดปาิอโลโกอปาิิงทุกขสมุทยริยสัจจติเมิกเวบุพเพนะนอุเตสุธรมเสสุจักูมอุปาิยานังปาิปัญญาอุปาิวิชาอุราิอโลโกปาิตังโปนิทังทุกขสมุทัยริยสัจจะหาับพันติเมธิกเวบุพเพนะนุเตสุมเสุจักมปาิยานัง ตูดปารีปัญญาตดปารีวิชาตดปารีอาโลโก้ดปารีทางโบราณทางรูปภสมมตยอรียสัจจังไปนั่นทีเมพิกเวบุเพนันุสุเตสุจามีสุจักภมิปารียานังตดปารีปัญญาตดปารีวิชาตูดปารีอาโลโก้ดปารีทางรูปขานิโรธวริยสัจจังที่เมพิกเวบุเพนันุสุเตสุจามีสุจักภมิปารียานังตดปารีปัญญา อุตปาธิวิชาอุตปาธิอารมโกอุตปาธิตังโคมันิทัณทุกขานิโรธวาริยสัจจังสัจจิกตะตัณฑิเมผิกเวบุพเทอนันลสกเสดุสัมเมสุจักขูอุตปาธิอานัอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอารมโกอุตปาธิตังโงปันิทังทุกขานิโรธวาริยสัจจังสัจจิกตะตัณฑิเมผิกเวบุพเทอนันลสกเสดุสัมเมสุจักขูอุตปาธิอานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอารมโกอุตปาธิอิทัง कुखानी रोड का मिनी परिपरा आरिया सच्चा दिन में भी कोई बुत्ते अन्न नो सुचे सुचामे सुचकुं उड़ा पारी आना उड़ा पारी पंजा उड़ा पारी विशा उड़ा पारी आलोक उड़ा पारी तंपो बनिरां कुखानी रोड का मिनी परिपरा आरिया सच्चा में भी कोई बुत्ते अन्न नो सुचे सुचामे उड़ा पारी आना ภุกานิโรธธรรมินิปฏิปทาดิยสัจจังภะวิปังดิเมติโกเวภูเพนันุสุเตสุจัมเมสุจักุงอดุปาริยานังอดุปาริปัญญาอดุปาริวิชาอดุปาริอโลมณ์อดุปาริยะภพีวัจเจมิภิกเวเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปาริวตังโลวาสาการังยถาภูตังยานัสสนังสุวิสุตังโหสิเมวตาวาหังภิกะเวสุเตวเกโรเกสมารเกสพรามกเกสัสสัมมะนพรปามิยะปสชายา สัจเจมโนสัยญาณุตรังสัมมาสัมปวธิยบิสัมพุโตปัจจายาสิงยาโตจักโหมีพิกเวสิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังตัวสักะรังยถาภู้ต่งยามวาทัศนังสุวิสุทังหูสีทารามพิกเวสัจเจวุเกโลเกรสมาระเกสุธรรมเถรสัสนะพระมรียาปชายาสัจเจมโนสัยญาณุตรังสัมมาสัมปวธิยบิสัมพุโต ปัจจญญาสิงยาหนังจับปนเมีทัศนังอุทธปา,าที่อกุปปาเมือมุติอายามันติมาชาตินันตานิสุณักวัติที่แม้ว,วัจปะกวาอัตมนาปัจจาวัคยภิกขุกุโตโภาสิตาอภินัะนดุวิมา,าสมิงสับสนะเวยาการันาาสมิงสันเดียมานีอาสัสัมมโตโกรัญญาสาวิรชังมีธรรมะหลังธรรมจกักขุอุทธปา,าที่ยังจริงจิตสมุทัยะธรรมังดับพันตามิโรธธรรมมันติปวัติเตจัขวาตาธรรมจักเจบุมา เนวาสัทธรรมโนสาวสุเอตัมาภรณตาภาราสิยังปิสิปตะเนมิตรไทยยานุตรังธรรมจักตังกวัตติยังอปติวัติยังสทมณีนวาพระมณีนวาเกณนวามาเรีนวาพระมุนาวาเกนะ์จวารโรัสเมิเตมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตธรมนุสาวสุจาตุมหาราชิกานังเทวานัง ติงสาเทวาสัตวมโนสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังส so so am ัตถะสุตวายามาเทวาสัตวมโนสาเวสุญญามานังเทวานังส mm ัต hmm. ถ so ังส so ุตวารุสิตาเทวาสัตว์มโนสาเวสุนิสตานังเทวานังสัตถังสุตวานิมานารติเทวาสัตว์มโนสาเวสุนิมานารตินังเทวานังสัตถังสุตวารนิมิตวัสวัตตีเทวาสัตว์มโนสาเวสุปรนิมิตวัสวัตตีนังเทวานังสัตถังสุตวา ธรรมปาริสัจชาเทวาสัทธมนุสสาวีสุงพรรมปาริสัชานังเทวนังสัตตังสุตวาธรรมปโรหิตาเทวาสัทธมนุสสาวีสุงพรรมปโรหิตานังเทวนังสัตตังสุตวามหามรามาเทวาสัทธมนุสสาวีสุงมหามรามานัง สัตวั้งสุตตวะปาริตตาภาเทวะสัาธมนุสสาวสุงปาริตตาภานังเทวะนังสัตตังสุตวะอภปมาดาภระเทวะสัาธมนุสสาวสุงอัปมาณาภานังเทวะนังสัตตังสุตวะอภัสราเทวะสัาธมนุสสาวสุงอภัสรานังเทวะนังสัตตังสุตวะปริตตาสุภาเทวะสัาธมนุสสาวสุงปริตตาสุภานังเทวะนังสัตตังสุตวะอปมาาสุัา มนุษสาวีสุงสุปกินทาการนางเทวานังสัตถังสุตวะวิหารภาเทวาสัตสัตมนุษสาวีสุงภรานางเทวานังสัตถังสุตวะวิหาเทวาสัตธรรมนุษสาวีสุงวิหานางเทวานังสัตถังสุตวะตักปาเทวาสัตสัตมนุษสาวีสุงตักปานังเทวานังสัตถังสุตวะสุตัสสะเทวาสัตธรรมนุษสาวีสุงสุตัสสานางเทวานังสัตถังสุตวะสุตัสสีเทวาสัตธรรมนุษสาวีสุงสุตัสสีนางเทวานังสัตถังสุตวะ กันนกาเรื่องสามนุสารเสสุเรื่งพวกวัตดานาสียังสุขรืนี้กระไยนุตรังค์มาจักกังพวกวัดังอับปวัดดียงสมณะนวะพระมณีนวะเทวนวะมาเรนวะพระมนาวะเกณนาจิวโลกาสัมมิเห็นติหเตนะขันเณเตนะโมหุเตนะยาวุคัมมาโลกาโสทโอะอะุกาชีอยันจะทะ สหัสสิโลกธาตุสังกัมปิสังกวาติสังปะเวทีอภิมาโนจะโอราโลโอปัสโลเกปาตุระโหสิอธิกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภะกวาอุทานังอุทานิสิอัญญสิวัตโพโกทันโยอัญญสิวัตโพโกทันโยติปิฏีทางอายสุมาโตโกทันยัสสะัญญโกทันโยตะเววนะมังโหสิติ